สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตไว้ว่า เมื่อเสร็จกิจอุปสมบทแล้ว ให้บอกอนุศาสน์ สอนนวกะภิกษุ อนุศาสน์มีแปดประการ แบ่งเป็นนิสัยสี่ อกรณียกิจสี่ เครื่องอาศัยของบรรพชิต เรียกว่านิสัย ก็แลนิสัยสี่นั้น คือเที่ยวบิณฑบาต นุ่งห่มผ้าบังสุกุลอยู่โคนต้นไม้ ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า รวมสี่นี้ เป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิต สิ่งที่บรรพชิตทำไม่ได้ เรียกว่าอกรณียกิจ ก็แลอกรณียกิจสี่นั้น คือ เสพเมถุน ลักทรัพย์ ฆ่าสัตว์ อวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตน รวมทั้งสี่ รวมสี่นี้ บรรพชิตทำไม่ได้ ต่อไปจะสอนด้วยภาษาพระบาลี ซึ่งมีความสังเขปดังอธิบายมาแล้วนั้น